คนที่สนใจธรรมะ แล้วก็ลงมือปฏิบัติ ด้วยตัวเองเนี่ย พอได้รับอานิสงส์ของธรรมะเนี่ย เห็นว่าธรรมะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ก็มักจะอยากให้ คนใกล้ตัวเนี่ยเช่นคนในบ้าน เขาสนใจธรรมะด้วย หรือว่า ลงมือนะปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลหรือการ ทำสมาธิภาวนา คน ที่ใกล้ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ คู่ครองหรือว่าลูกหลานเนี่ยอยากจะให้เขามาสนใจธรรมะ เหมือนเรา แต่บางคนก็พบว่า พยายามชักชวนยังไงก็ไม่ค่อยสำเร็จ ก็เลยมีคำถามว่าทำยังไงนะถึงจะให้คนใกล้ตัวคนรัก เข้ามาสนใจธรรมะ ปฏิบัติธรรม นะ ที่จริงเนี่ย คนมักจะเข้าใจว่าเนี่ยจะให้คนใกล้ตัวมาสนใจธรรมะ อันนี้รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะถ้าเป็นครูเนี่ย มักจะเน้นเรื่องการพูดการชักชวนด้วยคำพูด สาธยายว่าธรรมะดียังไง นะ บางทีก็ถึงกับไปคาดคั้น ให้เขา ประพฤติธรรม อย่างที่ตัวเองได้ กระทำเนี่ย วิธีนี้มันไม่ค่อยประสบผลเท่าไหร่นะ ที่จริงเนี่ยสิ่งที่จะ ชักชวนคนให้สนใจธรรมะเนี่ย มันไม่ใช่คำพูดนะ แต่มัน คือการกระทำนะ อย่างที่เราได้ยินบ่อยๆนะทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสได้ ตรงนี้แหละนะที่จะเป็นสิ่งที่ ชักชวน หรือว่าเชิญชวนให้คนรอบข้างเนี่ย เข้ามาสนใจธรรมะ ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยนะ เขา มีความเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมทางด้านนิสัย เช่นจากเดิมที่ใจร้อนก็กลายเป็นคนใจเย็น จากคนที่ เป็นคนชอบหงุดหงิดนะ ก็กลายเป็นคนที่ผ่อนคลาย นะ อยู่ใกล้ๆแล้วรู้สึกสบายใจเย็นใจ ถ้าคนรอบข้างเห็นความเปลี่ยนแปลงของเรานะ เขาจะเกิดความสนใจขึ้นมาว่าเอ๊ะ ที่เราเปลี่ยนแปลงได้เพราะอะไร แล้วพอก็พบว่าเนี่ยที่เราเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย ก็เพราะธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาศีลหรือว่าการทำสมาธิภาวนาเนี่ย ตรงนี้นะมันเป็นสิ่งที่จะ ชักชวนคนให้มาสนใจธรรมะ ได้ดีกว่านะการพูด นะการ ชักชวนด้วย ถ้อยคำ ที่หลายคนเนี่ย พยายามชวนให้ลูกสนใจธรรมะชวนให้พ่อแม่หรือชวนให้สามีภรรยาสนใจธรรมะมาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม แต่ที่เขาไม่สนใจเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เห็นว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลย โกรธอย่างไรก็ยังโกรธอย่างนั้น เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดอย่างไรก็ยังหงุดหงิดอย่างนั้น หรือบางทีหนักกว่าเดิมนะ มี หนุ่มสาวหลายคนเนี่ยเขาบอกนะ ตั้งแต่พ่อแม่นี่หันมาสนใจปฏิบัติธรรม นะ เข้าคอร์ส เจริญภาวนานี่ จู้จี้ขี้บ่นกว่าเดิม นะ หงุดหงิดหัวเสียง่ายกว่าเดิม นะ อย่างนี้เขาเกิดคำถามขึ้นมาว่าเนี่ย ธรรมะเนี่ย ไม่ได้ช่วย พ่อแม่ของเราเลยหรือเนี่ย บางทีหนักกว่าเดิมนะ ซึ่งก็มักจะเกิดขึ้นนะ กับหลายครอบครัว กับผู้ปฏิบัติธรรมหลายคน เพราะว่าพอมาสนใจธรรมะแล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงจังเนี่ย มักจะมีความคาดหวังคนอื่นเนี่ย ด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าเดิมนะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวเช่นคนในบ้านเนี่ย คาดหวัง ว่าเขาจะปฏิบัติดีกว่าเดิม แต่ก่อนเนี่ยพฤติกรรมบางอย่างก็ไม่ได้ถือสาอะไรเช่น ลูกชอบดูหนังฟังเพลง นะ หรือว่าบางทีก็ ชอบสวนเสหาชอบ เลี้ยงปาร์ตี้ พ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไรเห็นเป็นธรรมดา แต่พอมาสนใจธรรมะสนใจเรื่องศีล สนใจเรื่องการภาวนาเนี่ย พฤติกรรมแบบนี้เริ่มจะทนไม่ได้แล้ว นะ คาดหวังให้ลูกเนี่ยเขา ทำได้ดีกว่านี้ สิ่งที่ลูกทำสิ่งที่ลูกเป็นยังดีไม่พอ เพราะฉะนั้นก็เลย เรียกร้องเขา นะ ให้ ลดให้ละเลิกพฤติกรรมแบบนั้น นะ ถ้าเห็นเขายังทำอยู่ก็เลยบ่น บ่นมากๆเขาก็เลยกลายเป็นคนจู้จี้ขี้บ่นไป ในสายตาของลูกๆนะ บางคนบอกเนี่ยพอพ่อแม่นี่กลับจากคอร์สปฏิบัติธรรมนี่ เตรียมตัวได้เลยนะพวกเราเดี๋ยวงานเข้าแล้ว พ่อแม่กลับมาก็จะบ่น บ่นโน่นบ่นนี่ นะ หรือบางคนเนี่ยนะ บอกว่าเนี่ยพอพ่อกลับจากปฏิบัติธรรมนะ จะชอบเทศมากเลยเทศนี่คือ ต่อว่านะ เอามาเทศนี่ก็หมายถึงต่อว่าต่อว่าลูกๆอย่างง้นอย่างนี้ เปิดเพลงเสียงดังคุยกันเสียงดัง อันนี้คือสิ่งที่ หลายคนสะท้อนนะ เวลาพ่อแม่หันมาสนใจธรรมะหรือกลับจากการปฏิบัติธรรม ซึ่งก็คงจะมีส่วนถูกนะ เพราะอย่างที่บอกนะพอคนสนใจปฏิบัติธรรมมากเนี่ย ก็จะมีความคาดหวังคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะคนใกล้ตัวเนี่ยด้วยมาตรฐานที่สูงกว่าเดิม เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะหว่านล้อม ชักชวนถ้าไม่สำเร็จก็อาจจะ มีการคาดคั้นหรือคะยั้นคะยอ ถ้าไม่ได้เป็นไปดังใจก็บ่นละนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้คนรอบข้างนี่ เบือนหน้าหันหลังให้กับธรรมะ เพราะเขามองว่าโหเนี่ย ธรรมะไม่ได้ให้พ่อไม่ได้ทำให้พ่อแม่ดีขึ้นเลย หนักกว่าเดิมซะอีกนะ เจ้าอารมณ์มากกว่าเดิมหงุดหงิดกว่าเดิม เครียดกว่าเดิมนะ หรือถึงแม้ไม่ได้เครียดกว่าเดิมไม่ได้หงุดหงิดกว่าเดิมนะแต่เขาก็เห็นว่าเนี่ย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็ยังขี้โกรธเหมือนเดิม นะ ก็ยัง หงุดหงิดเหมือนเดิมเนี่ย และอย่างนี้เนี่ยจะชวนให้คนรอบข้างมาสนใจธรรมะได้อย่างไร ถ้าหากว่าตัวเรายังไม่เปลี่ยนนะ วิธีที่จะชวนให้คนรอบข้างคนรักเนี่ยคนใกล้ตัวสนใจธรรมะก็คือ เปลี่ยนที่ตัวเราก่อน นะ เช่นเรามีความสงบเย็นมากขึ้น นะ แล้วก็ฟัง คนใกล้ตัวมากขึ้น ไม่มัวแต่สั่งสอน นะ หรือว่าหนักกว่านั้นคือจู้จี้ขี้บ่นนะ ฟังเขามีเมตตากรุณาใจกว้างนะ อันนี้เรียกว่าทำให้ดูอยู่ให้เห็นเย็นให้สัมผัสได้ เอาคราวนี้แหละนะพอเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มันก็ทำให้เขาเนี่ยสะดุดใจ แล้วก็อยากจะเป็นอย่างนั้นบ้าง นะหรือว่าอย่างน้อยก็เห็นว่าโอ้ธรรมะนี่มันดีนะมันช่วยเปลี่ยนแปลง พ่อแม่ของเราได้ เกิดความสนใจธรรมะขึ้นมานะ แต่คราวนี้บางคนนะก็ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว สงบเย็นได้แล้วนะ แต่ว่า คนรอบข้างก็ยังไม่สนใจอ่ะ อันนี้เราก็ต้องมีอุบายนะ ต้องมีวิธีการ แทนที่จะพูดแทนที่จะเทศนาสั่งสอนก็อาจจะต้องดูว่าเนี่ยเขา ชอบอะไร แล้วก็สิ่งที่ชอบเนี่ยเป็นสื่อ ในในสมัยพุทธกาลนะ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบันแล้วนะ แต่ว่า อัครชายาเนี่ยนะอัครมเหสีเนี่ย คือพระนางเขมานี่ไม่สนใจเลย แถมยังลุ่มหลง นะ ใน รูปร่างของตัวเพราะเธอเป็นคนสวย พระเจ้าพิมพิสารชวนให้มา ให้นางพระนางเขมาไปฟังธรรมที่ เวฬุวันยังไง นางก็ไม่ยอมไป เพราะรู้ว่าเดี๋ยวผู้เจ้าก็จะเทศให้เห็นถึง ความไม่งามของสังขาร ไม่อยากจะฟัง ไม่อยากจะฟังความจริงที่มัน ไม่ได้ ถูกใจ กลัวนะกลัวผู้เจ้าจะตำหนิการลุ่มหลงในรูปร่าง ในสังขาร ซึ่งก็คือสิ่งที่ตัวเองเป็นนะ อันนี้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยซึ่งเป็นพระโสดาบันแล้วทำยังไงอ่ะ ก็รู้ว่าพระนางเขมาเนี่ยแก ชอบ อุทยานชอบดอกไม้ อันนี้ก็เป็นวิสัยของคนที่ชอบรักสวยรักงามนะก็จะชอบดอกไม้ ก็เลยสั่งให้ กวีในราชสำนักเนี่ยพรรณนา ความงดงามของอุทยาน ในเวฬุวัน พอนางเขมาเนี่ยได้ฟังนะ กวีพรรณนาความงดงามของ อุทยานใน เวฬุวันเนี่ยก็เกิดความสนใจอยากไปดู ขออนุญาตพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยจะไป ชมอุทยานที่ เวฬุวันสักหน่อย พอได้ไปเห็นแล้วเนี่ยก็เออ เกิดความประทับใจ แต่พอจะกลับวังนี่ นะก็บังเอิญนะไปพบพระพุทธเจ้า นางก็พยายามหนีนะ แต่พระเจ้านี่ก็ ใช้อุบายนะ นิมิต นะ บันดาลให้เกิดนิมิตนางอัปสรที่สวยงาม สวยงามหยาดเยิ้มเลยนางเห็นนางเขมาเห็นก็ตะลึงนะว่าโอ้โห สวยงามกว่าเราเยอะเลย แต่จู่ๆแล้วขณะที่กำลังเพลิดเพลินในความสวยงามของนางอัปสรเนี่ย นิมิตของนางอัปสรค่อยๆเสื่อมสลายไป จากสวย นะวัยรุ่นนะก็กลายเป็นวัยกลางคนแล้วจากวัยกลางคนก็กลายเป็นวัยแก่ หนังเหี่ยว ผิวย่น นะแล้วก็ฟันหัก หลังค่อมเสร็จแล้วก็ล้มตายต่อหน้า เมื่อนางเขมาเห็นก็ ตะลึงเลยนะว่าโอ้โหขนาด อัปสรที่สวยงามเนี่ยก็ยังมีวันวิบัติ แล้วนับภาษาอะไรกับเรานะซึ่ง รูปร่างสวยงามเนี่ยจะไม่เสื่อมสลายไปเชียวเหรอ เกิดความสังเวชขึ้นมานะ แล้วก็เกิดความเข้าใจนะว่าเนี่ย สังขารร่างกายนี่มัน มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ได้งามจริง ปรากฏว่าเกิดปัญญาเลยนะ พอจิตเนี่ยละวางความยึดมั่นในสังขารได้เนี่ย ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เลย เป็นพระอรหันต์ในขณะที่ยังเป็นโยมอยู่เลยนะ ตอนหลังท่านก็บวชนะแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นเอตทัคคะ ด้านอัครสาวิกาเบื้องขวา ตำแหน่งเดียวกับพระสารีบุตรนะ อันนี้ก็เรียกว่ารู้จักใช้นะ รู้จักชวน รู้จักใช้อุบาย ในการที่จะพาคนที่ตัวเองรักเนี่ย เข้าหาธรรมะ ตัวเองไม่สนใจธรรมะนะแต่ว่าชอบ ความสวยงามชอบอุทยานก็ใช้ความ ความชอบเนี่ยดึงเข้าหาเข้าหาวัด แล้วก็ได้มาเจอธรรมะนะ อันนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่คนที่เป็นลูกเนี่ยอยากจะให้คนใกล้ตัวเนี่ยสนใจธรรมะนี่ก็ต้อง ดูก่อนว่าต้องรู้ว่าเนี่ยเขาชอบอะไรแล้วก็ใช้สิ่งนั้นเป็นเป็นสื่อชวนเขาเข้าหาธรรม ไม่ใช่เอาธรรมะ ล้วนๆนะไปดึงดูดใจเขาอย่างนี้ก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะ ต้องรู้จักใช้อุบายที่เรากุศโลบายนะในการชักชวน คนที่เรารักให้เข้าหาธรรมะ เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจาไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ